โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ นี้จะมารีวิวเป็นงาน ไม่รู้จะเรียกว่างานจิวเวลรี่หรืองานก่อพระดีเป็นกึ่งๆนะครับเป็นงานควบรวมนะ ออกแนวมาแบบ ฟิวชั่นนะนี่ใส่แบบนี้ดีกว่านะครับ น่าจะเป็นออกแนวคล้ายๆเลสหลวงพ่อรวยนะครับแต่เป็นการประยุกต์ของคุณลูกค้าเองนะลูกค้าเขา ดีไซน์มาลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะ ว่าเอาหลวงพ่อเนี่ยครับหลวงปู่ทวดของเขานะครับ ที่มีแกะออกมาจากพลาสติกแล้วก็หุ้มเป็นเลสนะฮะ อย่างเงี้ยด้านหลังเห็นไหมครับด้านหลังเขาไม่ได้อัดพลาสติกเขาบอกไม่ต้องอัดพลาสติกนะครับแค่ หุ้มแบบนี้เลย แล้วก็ทำให้ยกสูงขึ้นมาแล้วทำเป็นหน้าเลส แล้วก็ล้อมเพชรนะฮะเพชรของเขาที่มีแล้วก็เอาของทางร้านบางส่วน ตรงยอดจะเป็นไพลินเข้มๆนะ ข้างๆจะเป็นนิลนะฮะอันนี้สีมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มันต้องส่องขึ้นมาจะเห็นน้ำเงินว่าเป็นน้ำเงินนะครับน้ำเงิน ข้างๆเป็นนิลนะครับ แล้วก็ขอบแล้วต้องเป็นลงยานะอันนี้เป็นลงยาเย็นนะฮะไม่ใช่ยาร้อน ยาเย็นมันก็จะประมาณนี้นะเป็นหยินหยางนะสมดุลนะใส่แล้วก็ตามเทรนด์นะตอนนี้นะเห็นมีลายหยินหยางออกมาเยอะ ปรับสมดุลร่างกายอะไรประมาณนั้นส่วนเพชรก็ จริงๆลูกค้าก็มีเลสทองของเขามานะครับแล้วก็ให้ตัดใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ฝังเพชร ส่วนของเขาบางส่วนแล้วก็ส่วนของร้านบางส่วนเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกโจทย์อีกอันนึงก็คือตรงจริงๆตะขอตรงนี้จะเป็นตะขอตัว S นะฮะก็เปลี่ยนตะขอตัว S เป็นตะขอ เขาเรียกว่าตัวล็อกสายนาฬิกานะก็จะเป็นลักษณะ ตัวล็อกสายนาฬิกาแบบนี้ ลูกค้าชอบแนวนี้น่าจะใส่สะดวกสำหรับเขานะ ออกมาก็เป็นทรงนี้เลย บอกเลยว่าเพิ่งเคยทำครั้งแรกเหรียญหลวงพ่อรวยทำไปหลายอันแล้วแต่ดีไซน์แบบนี้นี่ครั้งแรกจริงๆไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือนแน่นอนนี่ super unique ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรดข้อมือฝังเพชร กรอบลงยา ล้อมกรอบพระด้วยล้อมเพชรแล้วก็สายเป็นนาฬิกาด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ทองประมาณ 19.46 กรัมก็บาทกว่าๆนะ แล้วก็ใช้เพชรของทางร้านไป33 เม็ดนะฮะ ทุกตั้งแต่ประมาณ 0.8 ตังจนถึงประมาณ 2 ตังนะครับ แล้วก็ใช้เพชรลิน 2 เม็ดแล้วก็นิล 2 เม็ดนะครับประมาณนี้นะครับ ไม่รู้น่าจะเป็นเลททรงหลวงพ่อรวยนะครับประมาณนี้ คร่าวๆนะครับผมสำหรับ งานนี้นะครับ งานเหรดข้อมืออันนี้ก็ ผมจะขึ้น QR code ไว้ซ้ายล่างสำหรับติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานกรอบพระงานจิวเวลรี่นะครับ ก็แอดเข้ามาคุยกันได้นะครับ ให้ประเมินราคาคร่าวๆก่อน นำสินค้าเข้ามาสั่งได้นะครับผม แล้วก็ส่วนที่เหลือภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของเหรดอันนี้ก็เชิญหลังคลิปนี้ได้เลยนะครับผม แล้วที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะฮะห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok นะครับผม สวัสดีครับ